มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปครับ ประเด็นนี้คิดว่าน่าจะซาไปแล้ว แต่ก็ปรากฏว่ายัง
ยังไม่จบครับ
ไม่จบครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้ผมก็พูดไปเกริ่นไปแล้วนะครับ ว่าทางอัยการมีการเพิ่มคดีให้แก่ลุงพลครับ ปรากฏว่ายอดวิวคนก็ยังดูเยอะอยู่นะครับ
นะ
เป็นข้อสังเกต เพราะฉะนั้นบ่ายวันนี้ทางด้านลุงพลหลังจากเจอข้อหาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทางอัยการเพิ่มข้อหาครับ ก็คือฆ่าครับ
โดยเจตนาด้วยนะ
ครับฆ่า เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตอนนี้ลุงพลก็เปลี่ยนสถานะตอนนี้ครับ
โอ้
เรียกว่าเป็นผู้ต้องหาเพิ่มอีกเป็น คดีที่4ครับ เพิ่มอีก1คดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ จากทางด้านไทยรัฐครับ
ครับ ไทยรัฐนำเสนอเรื่องนี้นะครับแจ้งข้อหาลุงพลฆ่าโดยเจตนาทำน้องชมพู่ดับนะครับเจ้าตัวถึงเครียดแต่ได้ประกันตัวนะครับ ลุงพลนะครับควงแขนป้าแตนนะครับขับรถตู้ป้ายแดงไม่เอี่ยมนะครับมาพร้อมทนายสิทธานะครับเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีน้องชมพู่รับทราบข้อกล่าวหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับก่อนใช้หลักทรัพย์เดิมนะครับประกันตัวออกไปนะครับทางด้านโฆษกสำนักอัยการสูงสุดนะครับชี้แจงแม้เป็นคดีแม้สั่งคดีไม่ทันนะครับ
ครับ
ไม่ทันกำหนดฝากขัง84วันนะครับแต่คดีนะครับไม่มีความเสียหายนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ส่งตัวผู้ต้องหาเข้ายื่นฟ้องศาลมุกดาหารไปแล้วถึง3คดีนะครับทางสังคมก็ยังเฝ้าจับตานะครับคดีจะจบลงอย่างไรนะครับหลังใช้เวลา1ปีนะครับในการสืบสวนสอบสวนการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชานะครับหรือว่าน้องชมพู่อายุ3ขวบก่อนแจ้ง ข้อกล่าวหานะครับนายชัยพลหรือว่าพลวิภานะครับลุงของน้องชมพู่ตกเป็นจำเลยนะครับ3ข้อหาก็คือข้อหาที่1นะครับพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดานะครับข้อหาที่2นะครับทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีนะครับเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนนะครับเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายนะครับ ข้อหาที่3นะครับกระทำการใดๆนะครับแก่ศพก่อนชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะครับในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพนะครับหรือผลทางคดีเปลี่ยนไป ซึ่งคดีนี้นะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานด้วยนะครับซึ่งความคืบหน้านะครับที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับเมื่อเวลา 15:40 น.นะครับของเมื่อวานนี้นะครับ26 สิงหาคมนายชัยพลวิภานะครับหรือว่าลุงพลผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่นะครับพร้อมด้วยนางสมพรลาโพนะครับหรือว่าป้าแตนภรรยานะครับและก็ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับทนายความได้เดินทางนะครับ เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีน้องชมพู่นะครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 นะครับระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปีนะครับตามที่พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารพิจารณาให้แจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวเพิ่มเติมจาก 3 ข้อหาเดิมนะครับที่เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับและให้สอบปากคำให้การของผู้ต้องหาไว้เป็นพยานหลักฐานนะครับเพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไปนะครับโดยในวันนี้นะครับลุงพลกับป้าแตนนะครับได้ขับรถโตโยต้านะครับรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์นะครับสีขาวทะเบียนป้ายแดงนะครับ0882สกลนครพร้อมกับทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ 5-6-7 คนนะครับที่ติดตามการถ่ายทอดสดในบรรดาแฟนคลับได้ชมทาง YouTube นะครับทันทีที่ลุงพลและก็ลุงพลนะครับ และก็ทีมและก็
คณะ
ครับ เดินทางมาถึงก็รีบสาวเท้านะครับโอ้แสดงว่าเดินเร็วนะครับสาวเท้าก็ไปชั้น2นะครับกองบก.ภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีตามหมายนะครับในเวลาใช้เวลาประมาณ30นาทีนะครับก่อนกลับ ลงมานะครับด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดนะครับจากนั้นลุงพลกับป้าแตนนะครับและก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับรีบขึ้นรถตู้ออกไปโดยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่มารอทำข่าวนะครับในขณะที่ทนายสิทธานะครับแยกไปขึ้นรถตู้โตโยต้าเอาผาดนะครับสีดำทะเบียนพสพรเรือ6500กรุงเทพมหานครนะครับและปฏิเสธการให้สัมภาษณ์เช่นกันนะครับอ้างพึ่งโกนหัวบวชพระเดี๋ยวจะไม่หล่อแม่บอกว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับนายชัยพล ได้ถูกพนักงานสอบสวนคดีน้องชมพู่นะครับแจ้ง ดำเนินคดี3ข้อหา ดังกล่าวนะครับและได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว ไว้ใน3ข้อหาแรกนะครับจำนวนเงิน 200,000 บาทนะครับส่วนข้อหาที่4ล่าสุดในวันนี้คือฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับหลักทรัพย์ที่ยื่นไว้ครั้งก่อนยังไม่เกินวงเงินประกันตัวนะครับหลังจากสอบปากคำนะครับผู้ต้องหาเสร็จสิ้นแล้วนะครับทางพนักงานสอบสวนพิจารณาปล่อยตัวโดยไม่ต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวเพิ่มเติมนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางด้านหมอปลานะครับพูดถึงคดีนี้ครับ
ครับ
เนี่ย และคนที่ทำเนี่ย โดนเจตนาฆ่าคุณคิดว่าหนักไหมล่ะ นะเราลองเปรียบเทียบว่าถ้าตัวเราเป็นแม่ชมพู่ดิ อยากให้ทุกคนมองตรงนี้ว่าสิ่งที่คนเขาทำให้น้องตายเนี่ยโดยเจตนาฆ่าเนี่ย ถามว่าหนักไหมลองถามใจตัวเองดูกฎหมายก็ดำเนินต่อไป
ครับนั่นเป็นความเห็นของทางด้าน
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นข้อหา
หมอปลานะครับหมอปลาแต่ว่าทางเดียวกันทางด้านคุณ
อืม
ชยพลหรือชัยพลนะฮะลุงพลนี่ก็ไปกลับลงมาก็หน้าตาเคร่งเครียดนะครับ
ลุงพล <clears throat> ครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับจากเพิ่มเติมจากการที่อัยการที่เราเสนอไปเมื่อเช้านี้ว่าอัยการมีการเพิ่มข้อกล่าวหาอีก1คดีนะครับรวมเป็น4ข้อหาด้วยกันนะครับ
อืม
แล้วก็คดีสุดท้ายนี้โทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตครับ
หรือจำคุกตลอดชีวิต
อันนี้ก็เป็นโทษเรียกว่าต้องติดตามต่อไปนะ
ครับ
นิยายเรื่องนี้ก็ยาวนาน
โอ้โฮยาวแล้วครับ
ยิ่งกว่าสงครามวอเตอร์ลูนะครับยิ่งกว่าสงครามครูเสดครับโอ้ยครับผมแล้วก็คนติดตามยูทูบเบอร์ก็สนใจนะครับติดตามมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งทำให้ลุงพลเองก็เปลี่ยนฐานะจากราษฎรธรรมดาสามารถออกรถตู้ใหม่ได้นะครับ
อื้อฮือ นะ เออเป็นผู้โด่งดังทางสังคมเลยนะ
ครับผมกลายเป็นเซเลบของทางด้านอำเภอของจังหวัดมุกดาหารไปนะครับ
เออ ครับ
ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแหละครับแต่ว่าตอนนี้ฐานะความเป็นอยู่ของลุงพลก็ดีขึ้นตามลำดับก็ต้องขอบคุณทางด้านทีวีหลายช่องที่ช่วยโปรโมทนะครับโดยไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายทองแต่ประการใดโดยเฉพาะช่องอมรินทร์ช่องไทยรัฐนะครับที่ช่วยอุดหนุนจุนเจือนะครับเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งลุงพลเองก็สามารถออกรถตู้ได้ครับ
อืม ดีขึ้นนะ อา ตั้งตัวได้
ตั้งตัวได้ขอเวลาตั้งตัวของนะครับผมเป็นอย่างนั้นนะครับก็ฝากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งผ่านรายการนี้ด้วยครับผมถ้าเผื่อเจอหน้านี่ก็จะกอดคอหอมแก้มอีกครั้งเหมือนกันครับ
แหม นะ
ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเผื่อใครที่ ทำงานมาครบเกษียณแล้ว30กันยายนนี้ก็จะเกษียณแล้วก็อยากจะย้ายมาอยู่ในตัวเมืองอุบลเรานะครับก็ อยากจะมีบ้านมีช่องเป็นของตัวเองแต่ว่าลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับก็อยู่กันเพียงแค่2คน2ผัวเมียนะครับปู่ย่าเรียกว่าตายาย2คนนะครับ ก็อยากจะได้ที่บ้านที่อยู่ใจกลางเมืองไปมาก็สะดวกแนะนำที่นี่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับเป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ1นะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นบ้านคุณภาพอย่างแท้จริงวงกบประตูใช้ไม้แคน เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับขนาดบ้านผม2ชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มเลยนะครับ แล้วก็ในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับศูนย์สุขภาพบ้านผมเองยังไม่มีเลยครับนะฮะซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการของแถมนี่ก็บ้านผมก็ยังไม่มีเลยครับผม <laughs> นะครับผมสรุปแล้วนี่คือดีกว่าบ้านผมทุกอย่างครับ มีทั้งมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศจากห้องน้ำนะครับชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพถ้าเผื่อใครที่ฟังแล้วมีความสนใจอยากจะเข้าไปดูโครงการนี้ว่าซอยรุ่งโรจน์อยู่ตรงไหนการก่อสร้างเห็นว่าคืบหน้า 60-70% แล้วหน้าตาเป็นอย่างไร ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ 2 ซอยรุ่งโรจน์ครับ
ครับส่วนคุณฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดเลยนะครับโคเวเขาออกแบบผลิตภัณฑ์สวยงามทีเดียวนะครับสะดวกสบายในการใช้งานน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับอยู่ในเครื่องเดียวกันคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับไม่ต้องเสียเวลากรองน้ำเข้าตู้เย็นหรือว่าการน้ำร้อนแต่โคเวนี้ไม่ให้เพียบพร้อมทีเดียวนะครับจำหน่ายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับดูแลหลังการขายนะครับตามโปรโมชั่นที่เลือกนะครับคุณฟังท่านใดที่สนใจอยากได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลย 090-370-1013 แล้วก็ 081-790-8442 ครับ
หลังจากที่มีรถแล้วหลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่นี่ครับอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นแล้วก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI แล้วก็ 3.0 DDI Blue Power และเขามีการปรับโฉมใหม่ภาษานักเลงรถนี่เขาเรียกว่าเป็น Major Change นะครับก็คือปรับทั้งภายนอกภายในใหม่เครื่องยนต์ก็บล็อกใหม่ด้วยตัว 3.0 นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าเหลือเฟือเลยครับผมตัวแรงบิดนี่ก็ 450 นิวตันเมตรก็เหลือเฟืออีกครับผมส่วนตัว 1.9 นี้ให้แรงม้า 150 แรงม้านะครับและก็ตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรนี่ก็เหลือเฟือครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดภายนอกนี่ดูหล่อล่ำครับภายในนี่โอ้โหจูปากเลยครับผมสวยหยดย้อยประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานประหนึ่งว่าเป็นรถ SUV ชั้นดีครับแต่นี่คือรถกระบะนะมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ทีนี้ Isuzu เขาเองก็เอาใจ <coughs> คนรักรถครับนอกจากจะมีกระบะที่ว่าแล้วนะครับเขายังมีรถ MPV ให้ด้วยก็คือรถอเนกประสงค์ครับออกแบบโดยคนไทยเราอู้หูเมื่อกี้ว่าสวยแล้วครับอันนี้หยาดเยิ้มเลยทีนี้ครับผม All New Mu X ตัวใหม่ครับภายนอกนี่ก็ดูดีเห็นขับเยอะมากที่อุบลเราตอนนี้ครับภายในนี่โอ้ยครับผมว่าเป็นรถเก๋งเลยครับผมงามแต่เหมือนกันครับถ้าเผื่อใครที่จะเข้าไปทดสอบนะครับเลือกซื้อเลือกขับได้ที่ Isuzu ตามปากภาคอีสานมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดและตัวท็อปนะให้ออปชั่นมากกว่าคู่แข่งนะครับแต่ว่าราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่าออปชั่นมากกว่านะครับราคาคู่แข่งนี่ก็ตั้งเอาไว้1,700,000 1,800,000 แต่ว่า All New Mu X ตัวใหม่ราคาตัวท็อปเพียงแค่ 1,579,000 ครับผมไปขับทดลองขับมาแล้วแม่ประทับใจถ้าเผื่อไม่เกรงใจศรีภรรยานี่ว่าจะเอาอีกสักคันหนึ่งเลยครับเป็นอย่าง